โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และในวันนี้เกม Plants vs Zombies Mod Fusion ก็ได้ปล่อยอัปเดตใหม่ สองจุดหนึ่งจุดสี่ กันแล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่ผมกำลังเล่นอยู่ในตอนนี้ ก็เป็นตัวอย่าง Mod Fusion สองจุดหนึ่งจุดสี่ จากทางผู้พัฒนาเลยนะ ก็ลองดูคร่าวๆเอานะครับว่าเวอร์ชันเนี่ยตัวเกมได้เพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง โดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้เล่นนะ เพราะฉะนั้นก็ยังพูดอะไรไม่ได้ แต่ก็รีบมาทำคลิปสอนโหลดให้ก่อนเลย ทุกคนจะได้ไปลองเล่นกัน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเมื่อคลิปตัวอย่างจบเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าสู่ช่วงการสอนโหลดบนคอมกันเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีการโหลดบนคอมเนาะก็เหมือนกับคลิปที่แล้วเลย โดยจะเป็นลิงก์ MediaFire นะผมจะให้ลิงก์ MediaFire ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ให้ทุกคนกดเข้ามาหรือว่าจะ Copy ลิงก์ในเบราว์เซอร์แล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไป แต่ว่าทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไฟล์เกมที่เขาแจกกันอยู่ตอนเนี้ยมันมีวิธีการติดตั้งที่ซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะฮะมันต้องแตกไฟล์สองรอบแล้วก็ต้องใส่รหัสผ่านด้วย แต่ว่าผมก็ได้ลบความซับซ้อนตรงนี้ลงนะครับด้วยการไปเอาไฟล์เกมเพียวๆมาให้เลยเนี่ยแล้วก็เอามาอัปโหลดบน MediaFire ให้น้องๆไปเล่นกันนะครับ <laughs> พี่ทำเพื่อน้องๆขนาดนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาดูนะฮะว่า MediaFire Link เนี่ยเป็นลิงก์ที่ผมอัปโหลดให้ทุกคนเล่นจริงๆนะฮะก็ให้กดเข้ามาที่ My File นี่เห็นตรงนี้ไหมครับ Plants vs Zombies สองจุดหนึ่งจุดสี่ กดเข้าไป นี่ครับผมเป็นลิงก์ตัวเดียวกับที่ผมคอมเมนต์ไว้เลยนะ ผมทำเพื่อคนดูขนาดนี้เลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ขออะไรมากจากน้องๆเลยครับ ขอแค่หนึ่งไลค์ และใครที่ยังไม่ได้กด sub เนี่ย กดให้พี่เถอะนะครับ พี่ไหว้ละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่วิธีการสอนดาวน์โหลดกันต่อเนาะ โอเค ไฟล์น่าจะโหลดเสร็จแล้วนะ อ่ะ เราก็ได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาแล้วก็กดลากไฟล์หรือว่ากดแตกไฟล์ก็ได้นะ โอเค เมื่อโหลดเสร็จแล้ว เราก็กดเข้าเกมได้เลย ง่ายๆครับ อ่า นี่นะครับผมตัวเกม สองจุดหนึ่งจุดสี่ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองกดเข้ามาดูนี่ฮะ มีพวก อ่า Super Plant ใหม่ๆเข้ามา อืม ประมาณนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการโหลดบนมือถือกันเลยเนาะ โอเคครับ สำหรับวิธีการโหลดบนมือถือเนี่ย ก็ให้เราเปิดเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ขึ้นมาเลย แล้วก็ Copy Link Media File ที่ผมคอมเมนต์ไว้ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็รอดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วทุกอย่างเลย แต่ก็มีคนถามเข้ามาหลายคนนะครับว่าพี่ครับ iOS เนี่ยโหลดยังไง ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับ พี่ไม่รู้ครับนะก็ไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะปกติเวลาผมอยากจะเล่นเกมมือถืออะไรเนี่ย ผมก็โหลดเป็นไฟล์ เอ พี เค แล้วเล่นเอาบน Android ก็สำหรับ iOS เนี่ยก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลเอา แล้วก็รอไฟล์มันโหลดเสร็จก่อนนะครับ โอเค พอไฟล์มาโหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาให้ติดตั้งเลย ก็กดติดตั้งไป อ่ากดเสร็จสิ้นครับ ก็สำหรับใครที่ไฟล์มันไม่ได้เด้งแจ้งเตือนเนี่ยก็ลองเข้ามาดูในหน้าของไฟล์ของตัวเครื่องเองนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็กดติดตั้งไป อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าดูนะ อืม นี่ครับผม เป็นตัวเกมเวอร์ชันล่าสุดเลย อ่า น่าจะเล่นได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ